ครับ มื้อนี้มีเมนูนะครับ พอดีได้ เอ่อ แมงจีนูนมาอีกแล้วครับ ร้อยละหกสิบห้าบาทนะครับ สองร้อยก็ร้อยสามสิบนะครับ ทีแรกเราเอามาคั่วก่อนนะครับ คือใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือนิดหนึ่งนะครับ เติมน้ำก็คั่วจนสุกนะครับ สุกแล้วเราก็มาตำให้แหลกนะครับ ตำจนละเอียดเลยเด้อครับ มันจั่งบ่เป็น เวลาเรากินมันจั่งบ่ มันจั่งบ่แหย อือ แม่นแม่น ตำให้ละเอียดก่อนนะครับ จั่งเอาใส่นี่ พริกขั่วนะครับ กระเทียม หัวหอม พริกอบนะครับ หรือคั่วก็ได้จั่งหอมนะครับผม
ตักมาได้ มาเนี่ยมันแข็งตามมา นี่
ครับ เอาพริกลงครับ พริก หัวหอม กระเทียม ตำจนละเอียดนะครับ
อ่ะตามไป อ๋อพอแล้วเนาะ
อืม
น้ำปลาไม่ชิม
เติมบักม่วงเข้าไปครับ น้ำปลา ปลาแดกอยู่บ่
นิดนึง ชูรสนิดหน่อย
อิหยังล่ะชูรส
สลัดสลัด
ปลาร้า
พอพอเค็มพอละตำ พอละแค่นี้ก็พอ
อืม อือ ๆ
ผักมึงเอ้ย นึกว่าชูรสเกลือ เข้มเลยบัดนี้